ถวายพระพร บรมราชชนนีพันปีหลวง ศูนย์รวมใจไทยทั้งปวง ที่ยึดมั่น ทรงพระคุณ เหลือล้นเกินรำพัน เพื่อคนไทยทั้งนั้นสถาพร อัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วทิศไทย ถวายพระพรให้สโมสร นิราชร้างโรคามาบั่นทอน สถาพร ยืนยง ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ผู้บริหารและพนักงาน บริษัทห้องบันทึกเสียงรุ่งสยามจำกัด รายการดูดีมีธรรม
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับรายการดูดีมีธรรมทุกเช้าวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาถึง ห้านาฬิกาสามสิบนาทีเรามีธรรมะดีๆมาฝากคุณผู้ชมค่ะ พักกันสักครู่ค่ะ
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
ธรรมอุทัยเช้านี้เรามีเรื่องราวคติธรรมคำสอนอะไรมาฝากคุณผู้ชมไปติดตามชมกันค่ะ
เจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้รับชมรับฟังรายการอยู่ขณะนี้โยมที่อุทยานการเรียนรู้ชุมชนขณะนี้ อ่าหลวงตา อ่าพร้อมด้วยทีมงานพระสงฆ์ จำนวนเก้ารูปก็ไป อ่าสร้าง อุโบสถและศาลาปฏิบัติธรรมกุฏิปฏิบัติธรรมณอุทยานการเรียนรู้ชุมชนที่ตำบล วังเพลิงอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีขณะนี้อุโบสถนั้นก็ใกล้จะสำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะทั้งอุโบสถทั้งศาลา ปฏิบัติธรรมและก็กุฏิปฏิบัติธรรม ที่อุทยานการเรียนรู้ชุมชนฉะนั้นญาติโยมท่านสาธุชน มีโอกาสได้รับชมรับฟังรายการนี้แล้วมีโอกาสก็เชื้อเชิญเจริญพร นะ ไปเที่ยวชมอุทยานการเรียนรู้ชุมชน ตำบลวังเพลิงอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีนะโดย มีท่านพลตรีหม่อมราชวงศ์วัยวัฒน์จักรพันธ์ท่านภาสกรบัววิจิตรแล้วก็ท่านดอกเตอร์พิชาประกอบเส้งแล้วก็ท่านผู้การจุลศักดิ์สว่างบุญซึ่งเป็น คนที่ณสถานที่นั้นก็ รับอาสาจะไปช่วยกันพัฒนาอุทยานการเรียนรู้ชุมชนที่ตำบลวังเพลิง อำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นพระราชกุศล แด่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าและรัชกาลปัจจุบันนั้นเราท่านทั้งหลาย ก็ต้องร่วมกันนะฮะสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีกันให้เต็มกำลังเต็มความสามารถนะและโดยเฉพาะแล้วโยม ก่อนจะเดินทางไปที่อุทยานการเรียนรู้ชุมชนก็เชื่อเชิญเจริญพร โยมไปกราบนมัสการปิดทอง ขอพรหลวงพ่อโตในอุโบสถวัดหัวกระบือแขวงท่าข้ามเขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครนะแล้วก็อย่าลืมไปร่วมกัน ทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือนะฮะ เป็นกระบือเผือกและกระบือพญาควายขณะนี้ก็ยังมีพญาโคนะซึ่ง ถูกต้องตามตำราคือสี่เท้าด่างหางดอกปากคาบแก้วนะหน้าผากมีดวงมีเขาเรียกมีหัวใจบนหน้าผากแค่นั้นญาติโยมท่านสาธุชน มีโอกาสมีวันเวลาว่างก็ขอเชื้อเชิญเจริญพรไปกราบไปนมัสการปิดทองขอพรหลวงพ่อโตในอุโบสถไป ทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือถวายพระราชกุศลแด่องค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์นะ ไปถวายสังฆทานไปเที่ยวชมอุทยานวังมัจฉาวังปลาบึกตัวใหญ่ๆโยมน้ำหนักเป็นร้อยกิโลนะขณะนี้ก็วัดหัวกระบือ ก็กำลังเตรียมจัดตลาดน้ำตลาดตลาดนัดตลาดน้ำอย่างคึกคักขณะที่ประชาชนคนทั้งหลายเดินทางไปซื้อสินค้าราคาถูกเป็นจำนวนมากนะก็มีทั้งบริเวณด้านหน้าอุโบสถบริเวณริมคลองอ่าโยมก็มีโอกาสนำสินค้านะที่ท่านปลูกไว้ ที่บริเวณรั้วบ้านรอบรอบรั้วบ้านก็นำเหลือกินเหลือใช้ก็นำไปค้าขายกันที่ตลาดนัดวัดหัวกระบือนะแขวงท่าข้ามเขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครนะฮะอ่าฉะนั้นนะฮะญาติโยมท่านสาธุชนได้รับชมรับฟังรายการนี้แล้วก็ขอเชื้อเชิญเจริญพรนะไปร่วมกันนะอ่าชมตลาดนัดตลาดน้ำไปกราบนมัสการปิดทองหลวงพ่อโตในอุโบสถไปถ่ายชีวิตโคกระบือแล้วไปเที่ยวชมอุทยาน วังมัจฉาวังปลาบึกแล้วก็ไปที่อุทยานการเรียนรู้ชุมชนตำบลวังเพลิงอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีซึ่งขณะนี้ดังได้กล่าวแล้วอุโบสถกำลังจะสำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะก็เชื้อเชิญเจริญพรปีนี้ไปร่วมกันทอดกฐินสามัคคีถวายพระสงฆ์องค์สามเณรที่อยู่ณสถานที่นั้นก็คงพอสมควรกับเวลาแล้วในท้ายที่สุดนี้กล่าวพร้อมทีมงานจ้างกล้องช่างภาพก็ขอกราบรัตนาคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์และด้วยอำนาจบุญญาฤทธิ์ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโตด้วยอำนาจบุญญาฤทธิ์ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของทวยเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกกล้าขอกราบรัตนาขอเชิญท่านเสด็จลงมาแผ่บารมีปกป้องคุ้มครองประเทศชาติพระศาสนาองค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ประทับอยู่เป็นมิ่งขวัญพระเราปวงชนชาวไทยสืบต่อไปตราบเท่าชั่วกาลนานและขอญาติโยม ท่านสาธุชนที่ตั้งตนอยู่ด้วยความไม่ประมาทไม่ขาดสติตั้งใจสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีตลอดกาลตลอดเวลาขอทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญโชคดีดวงดีร่ำรวยมั่งมีเป็นเศรษฐีตลอดปีและตลอดไปโดยทั่วถึงการทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
คุณผู้ชมคะอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะช่วงท้ายรายการยังมีดูดีมีสาระมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะ พบกันใหม่อาทิตย์หน้าตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาถึง ห้านาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ก็ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังรายการแล้วก็ขอความสุขสวัสดีโชคดีดวงดีจงบังเกิดขึ้นและบังเกิดมีแก่ญาติโยมท่านสาธุชน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังรายการของหลวงตามาโดยตลอดนะฮะ โยมในช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงของเทศกาลเข้าพรรษาหรือเดือนแม่แห่งชาติฉะนั้นเราท่านทั้งหลายที่ยังมีคุณพ่อคุณแม่อยู่นะก็วันแม่แห่งชาติ ร่วมกันรวมพลังรวมความสามัคคีสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีกันอย่างเต็มกำลังเต็มความสามารถ เพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จแม่ของเรานะ งั้นต่อจากนี้แม่ของเรายังพ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่เราก็ต้องกตัญญูต่อพ่อแม่ ของเราผู้มีอุปการะคุณต่อเราพ่อแม่นั้น ท่านเปรียบเป็นพระอรหันต์ของบุตรประเสริฐสุดกว่าใครใดๆในโลกนะฉะนั้นไม่มีใครที่จะประเสริฐเลิศเท่าคุณพ่อคุณแม่เราแล้ว นั่นเราต้องกตัญญูรู้คุณท่านเพราะท่านให้เลือดเนื้อและเชื้อไขให้กำเนิดเกิดกายเรามาเราเจริญเติบโต เจริญรุ่งเรืองได้เพราะคุณพ่อคุณแม่นะให้ทุกสิ่งทุกอย่างฉะนั้น ระหว่างท่านคุณพ่อคุณแม่มีชีวิตอยู่เราก็ต้องกตัญญูรู้คุณท่านเลี้ยงท่านทั้งกายและเลี้ยงใจนะวันสำคัญสำคัญของคุณพ่อคุณแม่พาท่านเข้าวัดปฏิบัติธรรมไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนาพาไปทานอาหารมากราบนมัสการปิดทองหลวงพ่อโตในอุโบสถ พระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ประจำอุโบสถพระกระบือมา ทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือสนองโครงการพระราชดำริสร้างอุโบสถหลังใหม่หลังใหญ่ๆเนื้อที่สี่ร้อยตารางวาสร้างถวายเป็นพุทธบูชาและก็เทิดไท้องค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์และก็เป็น สมบัติของประเทศชาติของพระศาสนาสืบต่อไปและวัดหัวกระบือก็ยังมีแหล่งท่องเที่ยวมากมายหลายจุดอุทยานการเรียนรู้ชุมชน ภูเขาน้ำตกถ้ำพญานาคพญาเต่าเรือนนะมีสิ่งสักการะบูชามากมายหลายอย่างสวนสวรรค์ลานบุญเก๋งจีนนะมาแล้วท่านได้มีโอกาสทำบุญแล้วนั่งพักผ่อนหย่อนใจแล้วก็พาคุณพ่อคุณแม่ไป เที่ยวทะเลกรุงเทพทานอาหารชายทะเลเข้าใจหมดเวลาแล้วนะพอสมควรในท้ายที่สุดนี้ขอกราบรัตนาคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมและคุณ Prajerd Yoosong และด้วยอำนาจบุญญาฤทธิ์ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของ หลวงพ่อโตพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่ประจำอุโบสถแห่งวัดหัวกระบือนี้แผ่บารมีปกป้องคุ้มครอง ประเทศชาติพระศาสนาองค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ขอจงอธิษฐานแผ่บารมีให้พระองค์ทรงมีพระบรรณมัยแข็งแรงสมบูรณ์อยู่เป็นมิ่งขวัญของเราปวงชนชาวไทยสืบต่อไปตราบเท่าชั่วกาลนานและก็ขอญาติโยมท่านสาธุชน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังรายการหลวงตามาโดยตลอดขอทุกท่านจงประสบแต่ ความสุขความเจริญโชคดีดวงดีร่ำรวยมั่งมีเป็นเศรษฐีตลอดปีและก็ตลอดไปด้วยกันทุกท่าน ทุกคนเทอญ ขอเจริญพร
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม